ความหมายของคำว่าสังขาร ภิกขุทั้งหลาย คนทั่วไปกล่าวกันว่าสังขารทั้งหลาย เพราะอาศัยความหมายอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะกิริยาที่ปรุงแต่งให้สำเร็จรูปมีอยู่ในสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่าสังขาร สิ่งนั้นย่อมปรุงแต่งอะไรให้เป็นของสำเร็จรูป สิ่งนั้นย่อมปรุงแต่งรูปให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นรูป ย่อมปรุงแต่งเวทนาให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นเวทนา ย่อมปรุงแต่งสัญญาให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นสัญญา ย่อมปรุงแต่งสังขารให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นสังขาร และย่อมปรุงแต่งวิญญาณให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย เพราะกิริยาที่ปรุงแต่งให้สำเร็จรูปมีอยู่ในสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่าสังขารทั้งหลาย